ศึกนี้ยังอีกยาวไกลเบนเทนิสัน แต่ว่าสำหรับเจ้าเส้นทางชีวิตสิ้นสุดลงตรงนี้แล้ว
บ้านเรานี่มาโผล่นี้ได้ยังไงอะ
ก็ชอบไปโรงเรียนนะ แต่อยู่กับปู่แม็กซ์น่าจะได้เรียนรู้อะไรมากกว่า จะกัดอะไรก็กัดมา ชอบไปโรงเรียนเหรอช่างเสร่อสิ้นดี
หลานดูเงียบๆนะ
ครับ คงงั้นมั้ง
2-3 วันมาเนี่ยเจอหนักอยู่เข้าบ้านพักผ่อนเถอะจะได้ดีขึ้น
ปู่คะ เบนจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ข้าเดินทางมา 76,000 ปีแสง จะไม่ได้รับคำทักทายสักคำบ้างเลยหรือไง รู้ไหมจะมีใช้ในการต่อสู้มากมายจนน่าเกลียดตั้งแต่ได้ครอบครองออมนิทริกซ์เนี่ย ชีวิตไม่ค่อยได้บทเรียนจากชัยชนะหรอกนะเบนเทนนิสัน การสูญเสียร่างต่างดาวที่เจ้าตั้งชื่อว่าฟีดแบ็กมันช่างเจ็บปวดใช่ไหม ก็จะให้ความปราชัยครั้งเดียวตีตราทั้งชีวิตที่เหลือก็ได้นะ หรือจะใช้มันเป็นบทเรียนก็ยังได้
ได้มา
นี่มองเห็นด้วยเหรอ
ได้บทเรียนอะไรหรือเปล่า
ได้สิ การพ่ายแพ้น่ะเจ็บมาก คิดแล้วไม่มีอะไรสูญเสียเท่าไหร่หรอกกับความผิดพลาดครั้งนั้น
นายยังโกรธเราอยู่ใช่ไหมะ
นี่นายไม่เกี่ยวฉันน่ะโกรธ จะว่าไปฉันคงต้องให้อภัยนายวงเล็บฉันเอง
ถามจริง
จริงดิ เราไม่ใช่พวกไร้น้ำยา มัวซ้ำเติมตัวเองแบบนี้ก็เท่ากับเพิ่มความได้เปรียบให้กับมาแวกับคู่ต่อสู้อื่นๆ ฉะนั้นนับแต่นี้ไปเก็บแรงตรงนี้เอาไว้ทุ่มใส่พวกผู้ร้ายตกลงมา